สวัสดีจ้าทุกคนทักทายกันวันอาทิตย์จ้ามื้อนี้อ่า พี่นุ่นได้อยู่จ้าบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้จ้า ไปซื้อของอยู่ซูเปอร์จ้าย่าง ไปในอำเภอค่ะใกล้ๆเพราะว่าบ้านอ่าบ้านพี่นุ่นติดติดกับอ่าอำเภอค่ะ ก็เลยอ่าสิพาเพื่อนๆทุกคน ย่างไปช้อปปิ้งนำกันจ้ะชมบรรยากาศข้างนอกด้วยนะคะเนาะแต่ว่ามื้อนี้อ่า รู้สึกว่าลมจะแห้งจ้ะ แล้วก็จะมีฝน อุณหภูมิก็เริ่มเย็นๆแล้วค่ะ ฤดูหนาวกำลังจะเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางอ่าเมืองไทยหรือว่า อยู่ต่างประเทศทุกคนเนาะค่ะเนาะก็พี่นุ่นฝากไว้แค่นี้จ้าเดี๋ยวพี่นุ่นจะพา ย่างไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะย่างมาข้างนอกแล้วจ้ะ สิพาไปตลาดจ้า เดี๋ยวพาพี่นุ่นในเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะ กันเนี้ยค่ะ อันนี้บ้านพี่นุ่นนะ บ้านสามีพี่นุ่นนี่แหละ อันนี้เป็นหลังบ้านจ้ะ
Yeah.
แล้วกับพี่นุ่นก็จะมีอันป้ายติดว่านุ่นไทยมาศาสตร์อยู่อยู่ตรงเนี้ยจ้ะ เพื่อที่ คนเพิ่นย่างเข้ามาทางนี้นะจ้ะในซอยนี่ ก็จะเห็น อากาศเย็นน้ำมูกก็จะไหล วันอาทิตย์ ร้านเพิ่นก็จะปิดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอยู่นี่เพิ่น เมืองที่พี่นุ่นอยู่นี่เพิ่นเพิ่นเคร่งครัดศาสนาคริสต์เนาะจ้ะ เพิ่นจะให้เฮาหยุดวันอาทิตย์บ่ให้ทำงาน ก็จะมีบางร้านจ้ะร้านแบบนี้จะเปิดได้อยู่ แต่ก็บ่หลาย เนื้อเป็นร้านนี้ก็เปิดได้ เพิ่นก็เปิดอยู่ร้านนี่ I think people mention we get open my video you have cane stick and then เอา open is a you know
Mm-hmm.
ว่ามันสิ เป็นจังใดอุณหภูมิมื้อนี้ อู้ลมขนาด พู้นน่ะ โอ้ย ลมแรงมากเลย พี่น้องเคยเห็นไข่บ่ไข่ห่านไข่ไดโนเสาร์ <laughs> ไอไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มาไข่ พี่นนท์มากินอันนี้จ้ะ แซ่บเลย ของเยอะมากเลยพี่น้อง เอาแบบไหนดี โอเค นี่บาร์บีเอ่อ wash Bobby save the we have this or not?
Dat is rookworst. Ja, dat is good.
Yeah.
You want that?
D or N
But this, this pig, I don't want. Ah, it's okay.
Or deze maakt niet uit. Maakt uit. Let's save the
Nee. No, it's only.
อันนี้พวก แรกดอแรกดอ เอ่อแซลมอน No, ik, ik denk ik heb vis, Bobby. Yeah, no, ik heb already.
Ja.
Nee, nee, we can have no.
Ja, zit al hier, dat is fish.
อันนี้จะเป็นกุ้ง วิว ik heb geen กุ้งเว้ย
Oké.
ซื้อกุ้งก่อนพี่น้อง
Welke koen wil je hebben?
เอ่อมาเนียวเดี๋ยวซะ
Dat one? Oké.
หลายอย่างนะค่ะพี่น้องกุ้งนะตัวน้อย ซื้อแล้ว พี่น้องจะ มักกุ้งอันนี้ นะมีหลายอย่าง ต้องชั่งน้ำหนักเอ้ย Ik denk die have twee. Hoeveel? กดกด จักบาท Hoeveel ผู้บีเจ็ดยูโรบาทเจ็ดยูโรกว่าพี่น้อง อันนี้ผู้ใดมากินอ่ามักกะโรนีเนาะ มีหลายอย่างจ้ะเส้นมักกะโรนีแต่ว่าสปาเกตตีพวกนี้ แต่เป็นคนบ่มักกินอันแบบนั้น ผู้ใดใหญ่เลย <laughs> No อ๋อ no no <laughs> อันนี้จะเป็นของเอเชียด้วยจ้ะนี่ อยู่จัมโบ้ก็มีเอเชียคือกันจ้ะ Ik denk jij houdt van uh, glaasnoedelen, Poepie.
Ja, oké.
Ik kijken. พ่อใหญ่เรามักกินนะวุ้นเส้นนะจ้ะเทเว่อ่ะเอาซื้อไปสองอัน เดินตามลูกศรนะคะ เนี่ยเห็นไหม มีลูกศร อันนี้ก็จะเป็นของกินกระจุกกระจิบเลยพวกเนี้ยข้างนี้ก็จะเป็นเบียร์จ้ะ เบียร์เห็นบ่พี่พ่อบ้านมักกินถั่วจ้ะ อยู่บ้านบ่ขาดถั่วพี่น้องตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นถั่วน่ากินมากๆเลยมีหลายอย่างค่ะ นี่ไงอัลมอนด์ มีไง
I have I almost.
อ๋อ you have almond
This is salted. I have not salted.
อ๋ออันนี้มันสิเป็นแบบมีเกลือจ้ะ แต่ ว่า
Here over there.
อันนี้พ่อใหญ่นุ่นแล้วไม่เอาแบบมีเกลือ
Mm. Yeah, this one, this one here.
Deze
You see?
อัลมอนด์
Two boxes for five euro.
อ๋อสองกล่องห้ายูโร นี่จะเป็นพวกเครื่องดื่มจ้ะ โอ้สเต็ป
Hè? Dat is Verstappen.
สตัฟเวอร์
Max Verstappen.
อ่าว้าว เดี๋ยวอีกวิวอ่ะ แชมพูป่ะพี่เอ่อแชมพู พี่นุ่นมักใส่เอ่อ what we use we we can try เอ่อ What is it here?
That's shampoo.
Three. Take this Bobby away. L'Oreal. Shampoo?
No, but it's nothing. It's if you have colored hair.
อ๋อ เอ่อ
This one?
De wit kleur.
No, this is okay for normal hair.
Ja, wacht even.
Yeah. Yeah.
Ja, twee keer. พวกแยมจ้ะแยมทาขนมปังมีหลายอย่างอยู่เนี่ยนี่ไง ginger เออ gember อุ้ยอู้เป็นตาแซ่บแต่ว่าพี่นุ่นมักกินขิงแหมนี่ไว้ gember ขิง เอานี่ไปดีกว่าขิง
No.
ยะ
Eight of eight.
ยะมานี่เอาไม่เดียวว่ายาย have a gember ปูปี้ Gember ยาย have uh last year got for my the gember same same the mama have อ่ะอ่า the vier gram นะปูปี้
No, the, where did you get this?
Yeah.
No, I. You mean the bowls? The bowls?
Yeah. Oh, no, no, we can go over there. We take it. See. If if uh, ซื้อกาแฟก่อนนะ อันนี้นม นมใส่ coffee จ้ะนมใส่กาแฟ แล้วก็พี่นนท์ก็สิซื้ออุปีเต้
Tea, yeah, we need tea.
เพราะว่าคัสเอ่อ
A big box.
ให้ลูกค้าเนาะจ้ะเนาะเฮียโอฮันนี่
Yeah, that's good.
but big box อะไรเฮีย
Is that with honey?
เอ่อ this made honey but this uh what we have
Well, this is what we have now.
there's oh this okay.
พี่นุ่นจะซื้อกาแฟได้ปะเนี่ย กาแฟ ชอบกินยี่ห้อนี้ อันนี้เอากล่องนี้ไปเลย วัน ผู้ใดมากินคุกกี้เด้อ เต็มเลย
No.
แต่ว่า ลดความอ้วนจากกินแต่ คุกกี้หลายก็บ่เป็นท่า คุกกี้เนาะบ่หมด
Wat moet je hebben? Brood?
Ja, brood. Uh, Vind jij dit lekker? I think maybe you can try it for Gesundheit.
Oh, okay, we can try.
Ja?
Yeah.
น่ากินมากเลยอุ้ย อันนี้น่ากินมากเลย พี่น้อง ย่าง หอบแล้วจ้ะ เมื่อย <laughs> ย่างซ้ำนี่ก็พากันหอบแล้วหอด จะหอดบ้านแล้วจ้ะพี่นุ่นพะใกล้จะหอดบ้านแล้ว ต่างย่างออกกำลังกายจ้ะยามมื้อเช้า ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เราเดินกลับมาแล้ว